สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สยบเพชรสอนศศิวัฒน์ครับ
เคยเจอโรโบคอปกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งครับ
เป็นไงมาเมื่อเช้า
เช้าเกินมาหกขีดครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะ
ครับ
ซ้อมอยู่ค่ายสอศิริวัฒน์นี่ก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 ี่ไฟต์แล้ว
สี่
สี่น่าสี่ไฟต์แล้ว
สี่ไฟต์นี่ชนะกี่ไฟต์
ชนะหมด
ชนะ
ไอ้ยะเราประเภทยังไงเปิดเกมบู
ครับแล้วต่อยมาเจาะคาง
ต่อยหมัดนะเห็นเห็นพี่เขาไหมเขาประเภทยังไงคล้ายกันไหม
ครับ คล้ายๆกัน
เราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
สูงร้อยห้าสิบสามครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ต่อยสี่สิบแปดครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้าครับ
ได้
ห้าสิบได้
ห้าสิบสามไฟต์หลังนะชนะหมดไหม
ชนะ
ชนะรวดเลยล่าสุดชกร้อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยปอนด์ครับ
ร้อยปอนด์นะคุมกี่โลรอบนี้เอา
ก็สองสองโลหน่อยๆครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดตากครับ
จังหวัดตากนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับฝาก ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับผม
ครับ
โอเค เราชื่ออะไรเพชรเดือนนะวันนี้เจอกับอะไร สยบเพชรนะ
ใช่ครับ
ช่างมันเหรอ
สอบแล้ว
สอบให้ผมดูใหม่ได้ไหม
เดี๋ยวสอบใหม่เดี๋ยวสอบใหม่อ้าวเมื่อเช้ามา
ช่างเกียร์
เราไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ค่ายสอสุวรรณ
กี่วันได้ซ้อมมา
เดือนกว่า
น้ำหนักเราไปปล่อยเท่าไหร่
สี่เจ็ดสี่แปดครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่แปดแล้ว
ของเรานี่ต้องบอกเลยประเภทมวยเปิดเกมแน่นอนนะเตะขาต่อยหมัดนะเคยชกกับเขาไหม เห็นในคลิปก็ไม่เขาประเภทยังไง
เคยดู
เคยดูยังไงเราชกมวยมารวม
สามสามสิบครั้งได้
ๆน้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
สี่เจ็ดสี่แปด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่แปดแล้วครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แพ้วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยน่าจะร้อยสอง
วันนี้ร้อยหนึ่งนะ คุมกี่โลได้อะ คุมกี่โลได้
กันเลยแล้ว
คุมคุมน้ำหนักกี่โลได้
ที่ต่อยสูงมา
คนจากจังหวัด
เนี่ยเข้ากันแล้วเข้ากัน
เวียงจันทร์อ้าวบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยเวียงจันทร์
เที่ยวด้วย
เต็มที่นะครับผมอ่ะ